ฮัลโหล สวัสดีค่ะ พบกับเลเวอร์นะคะ ในรายการเตือนแล้วนะ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูกันนะคะว่าการข้ามทางม้าลายนั้นปลอดภัยจริงหรือเปล่า ก่อนอื่นนะคะต้องบอกเลยว่าการข้ามถนนทางม้าลายเนี่ยนะคะถือว่าเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องข้ามอยู่แล้วในชีวิตประจำวันของคนเราอะนะคะ ซึ่งหนึ่งสิ่งนะคะที่เราเห็นบ่อยๆกันนะคะ ก็คือข่าวที่เกิดอุบัติเหตุการข้ามทางม้าลายนะคะ ในส่วนของไฟการจราจรของเรานะคะ ดูได้จากตรงนี้เลยนะคะ ไฟแล้วนะคะ กดยังไงก็ไม่ติดว้าย
Five minutes later.
ในส่วนของไฟจราจรนะคะ เราสามารถดูได้จากตรงนี้เลยนะคะ นี่คือหน้ามหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยานะคะ เพราะว่ากดยังไงก็ไม่ติดนะคะ ก็ดูเอาละกันนะคะว่ามันปลอดภัยแค่ไหนเออเนี่ยกูยังไม่ติดเลยเนี่ย ไม่มีทางติดค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ คนข้ามเนี่ยก็ต้องข้ามถนนเองนะคะ โดยที่ไม่มีสัญญาณไฟอะไรเลยนะคะ What? What the และอีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญเลยนะคะ ก็คือการขับรถบนท้องถนนนั้นจริง ๆ แล้วตามหลักเนี่ยควรที่จะหยุดให้คนข้ามข้ามถนนก่อน อันนี้เป็นกฎสากลที่ทุกคนรู้กันอยู่แล้วนะแต่ในประเทศไทยนะคะหลายๆคนการขับขี่บนท้องถนนเนี่ยก็ไม่ค่อยจะได้มองได้เมืองอะไรมากมายหรอกค่ะก็ขับไปงั้นแหละรีบไปไหนก็ไม่รู้นี่นะคะเนี่ยเห็นปะคนจะข้ามข้ามไม่ได้เห็นไหมอ่ะดู เพราะรถไม่หยุดจอดให้นะคะ นี่ก็เป็นสิ่งที่เราต้องควรระมัดระวังทั้งผู้ข้ามและผู้ใช้รถใช้ถนนนะโอเคค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ ให้กับช่องทางของเราได้ตามทุกช่องทางเลยค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ รายการเตือนแล้วนะ อี พี หน้า เราจะเตือนเรื่องอะไรไปดูกันเลยค่ะ อี พี หน้า การปักตะไคร้นั้นไล่ฝนได้จริงหรือเปล่า กระเทยไม่ใช่สารขับผ่านมันต้องปีนขอบคุณค่ะ เฮ้ยเห่แล้ว